บทเพลงที่สามนะครับเป็นการขับร้องหมู่นะครับผมขอเรียนเชิญกลุ่มนักร้องทุกท่านเลยนะครับ กลุ่มนักร้องเหล่านี้นะครับเป็นกลุ่มนักร้องที่เป็นมีทั้งเยาวชนมีทั้งนักร้องที่เป็นคนรุ่นใหม่และก็เป็นกลุ่มนักร้องที่อยู่ในการนำเพลงเก่ามาประกวดมาแข่งขันมาประชัน เรียกว่า The Golden Song ในช่วงเวลายุค แปดสิบ เก้าสิบ นั้นเป็นยุคทองของวงการเพลงได้มีบทเพลงดีๆออกมามากมายแล้วก็น่าชื่นใจว่า เยาวชนของเรานั้นขับร้องทั้งเพลงสมัยใหม่เพลงรุ่นใหม่และหวนไปดูความงดงามของบทเพลงรุ่นเก่าด้วยนะครับกลุ่มนี้นะครับจะนำโดยครูเจี๊ยบนะครับคุณนนทิยาจิวบางป่าที่เรารู้จักคุ้นเคยรวมทั้งพันเอกนายแพทย์วิภูกำเนิดดีหรือคุณหมอวิภูนะครับผู้ร่วมกันขับร้องก็มีคุณภาสกรรุ่งเรืองเดชาทัวคุณสปายคุณธนเดชโอภาสธัญกรคุณโตโต้คุณกรวิทย์ศรีสงครามสิทธิ์นะครับและคุณรัฐพงศ์ปิติชาญคุณเอฟ คุณกัลคุณกัลยวัฒน์สินรัตนภักดีกุลหรือคุณอายคุณสิริชัยกุลคุณแม็กนะครับคุณรัตนาพรนอสูงเนินคุณแพรว คุณชนิตาแดงสำราญหรือคุณหมิวและก็คุณสร้อยสวงแสนสุรศิลป์หรือคุณกระตุ้นนะครับรวมทั้งคุณ Act Chokchai หมู่มากและคุณผิงผิงสรวีธนภูลหิรันครับ บทเพลงที่จะมาขับร้องให้กับท่านฟังก็เป็นเพลงของคุณอ๊อดคีรีบูนที่เรารู้จักคุ้นเคยเป็นอย่างดีน่าจะ คุ้นเคยขนาดว่าร้องตามได้เกือบทุกคนเลยนะครับเพลงนี้ชื่อว่าหากรัก เชิญรับฟังครับ
หากรัก เป็นเหมือนเมฆลอยไปในฟากฟ้ากว้างไกลตา ไม่หวนมา ลมยังพา เมฆน้อยเลื่อนลอยไป
ดังฉัน มั่นหมายและปองเธอละเมอเพ้อรักหมดใจ รักเธอเท่าไร รักมากแค่ไหน โปรดอ่านใจ ของฉันดู หากฉันเป็นนกจะติดตามเมฆน้อยที่ล่องลอยลับไป ฟากฟ้า มืดมนเพียงไหน ไม่หวั่น
หวังไว้
หวังไว้
คงสักวัน
คงสักวันอาจได้เจอ หากรัก เป็นเหมือนเมฆลอยไปในฟากฟ้ากว้างไกลตา ไม่หวนมา ลมยังพา เมฆน้อยเลื่อนลอยไป
ดังฉัน มั่นหมายและปองเธอละเมอเลอรักหมดใจ รักเธอเท่าใด รักมากแค่ไหน โปรดอ่านใจ ของฉันดู หากฉันเป็นนกจะติดตามเมฆน้อยที่ล่องลอยลับไป ฟากฟ้า มืดมนเพียงไหน ไม่หวั่น หวังไว้ คงสักวัน หวังไว้ คงสักวัน หวังไว้ คงสักวัน อาจได้เจอ
ขอบคุณมากครับกลุ่มศิลปิน The Golden Song นะครับแล้วก็เป็นการขับร้องหมู่แล้วก็ประสานเสียงที่น่าจะไพเราะแล้วก็ทำทุกท่านได้หวนระลึกถึงตั้งแต่สมัยเพลงนี้เริ่ม นำเสนอสู่สาธารณชนในช่วงเวลา ที่ผ่านมาก็ได้สร้างความสุขแล้วก็ ก็ถือว่าเป็นเพลงหนึ่งนะครับที่ถูกจารึกไว้ว่าได้รับความนิยมจากผู้ชมมากที